สวัสดีครับวันนี้ผมเอลูกอีสานทีวีนะครับก็จะมา ทำอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับ สีข้าวพี่น้อง พูดอะกล้องเข้าข้างหลัง เซ็นเซอร์ แล้วก็ลงหนองกันด้วยนะครับหากับข้าวเที่ยงกัน ไปไปชมกัน นี่ครับผมก็เป็นหนองปลานะฮะ แหล่งหาวัตถุดิบของเรา ไปครับเราไปดูวัตถุดิบกันนะครับผม ว่าจะได้เยอะไหมไปดูกัน นี่ครับผม ก็นำวัตถุดิบมาประกอบอาหารแล้วนะครับก็สิมีเอ่อ ปิ้งปลานะครับ
มาเห็ดก็เบิ่งพวนกับเห็ดกับเขา โอ้ผู้เห็นกับเขานี่นะ
นี่ครับผม
อ่า เอาย่างปลาย่างปลา
นี่ครับผม ก็เป็นวิถีอีสานอีสานบ้านเฮาครับ นี่พ่อครับผม นี่ครับ คนขั้น
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับนี่ช่องล็อกอีสานครับฝากติดตามนะครับช่องล็อกอีสาน ครับช่องล็อกอีสานทีวี ฝากกด subscribe นะครับฝากกดติดตามนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อครับ
พอแล้วมึงปั้นออกแล้วมึงนั่นเลยมึงปั้นแล้วมึงก็ใส่ ข้าวคั่วหอมยังใส่ที่หลัง
นี่ครับ นี่ครับผมก็ เป็นกองเข่านะครับที่ห้องสีสีมานี่ครับ ไฟ อาหาร
นักก้อยน่ะคันบ่กินน่ะ
หอมครับเตรียมใส่ก้อยครับ
เอา
ชายภู
นี่มือทหารบ่
นี่ครับผม เสร็จแล้วครับก้อยปลาครับ
เดี๋ยวนะครับ เอาซิมเบิ้งครับซิมเบิ้งครับพี่น้อง ทำยังไงครับ
อืม
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลา
ครับพี่น้อง
เอาเอา
อ่ะ
เบิ้งครับก้อยปลา
นั่งดิ
บีปลาข้อ
มดแดงครับ
กินน้ำเปล่าจักบาทนะ
ดับภาพแบบ
เอ้ย
อ้าวพี่น้อง ครับแม่ครับพี่น้อง
อืมเป็นไงครับ
ครับ ครับมดแดงครับ
นี่ครับผม โอ้โห นี่ครับผม
กินก่อนมึงอีก
แผนกซอย
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล จัดไปหนึ่งกึ๊บ เกลือ <laughs> สไตล์นี้ครับผมเรามาดูนายพรานนะครับ
มานี่มานี่เดี๋ยวพามาเบิ่งว่านแหบาทเดียวมื้อนี่ มามาครับพี่พี่
ฮะ
นี่ครับผม
คุณน่ะบุ้ยผู้ไทยอันนี้ก็ได้เอาไทย
เอาทายปลาใหญ่
เอาให้มันคักๆนะ
บาทเดียวครับนี่ว่านแหบาทเดียวเลย
ปาด
ครั้งเดียว เบิ่งเอารวดว่านแหเทื่อเดียว
เอ่อ โลจักบาทครับ
เฮ้ยบ่ได้ซื้อฝีมือฝีมือล้วนๆโอ้ยโอ้ไป
นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับผม
โอ้ยปูนี่นี่นะ
เดี๋ยวตอน ที่เขาก็ยังไทยอีกรอบ
ครับผมก็
เมื่อไหร่
ตอนนี้ก็จะเป็น
โทรอยู่
การ
มาแล้ววะ
ทำอาหารอาหารเราก็สุกแล้วนะครับ
บ่ได้น้ำหลายคนอยู่
นี่หอยอยู่อ่ะ
ก็จะเตรียมตัวกินข้าวกันครับผม
คอยว่ารถเกี่ยวเกี่ยวเข่ามาไผวุ่นวุ่นอยู่
ไป
มันสิเป็นแบบนี้
นี่ เออเจ้าสลัด
ของผม
อย่าให้มันตกเด้ออย่าให้มันตกเด้อ
โอ้
ตาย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 ตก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 
มันเป็นตะดนแล้วมันเป็นตะดนแล้ว
ตกครับตกตกตกปีกปลา
เดียดอยู่ไว้ก่อนสิว่า
มาแล้วครับ อืม
ทหารหมดแล้วนะ
ตอนนี้คือ
ทหารบ่ก้อย
การจัดสำรับ
บ่มื้อนี้นวดเข่าซื่อๆเอาซิ
กับข้าวนะครับผม
มื้อนี้นวดเข่ามื้อนี้นวดเข่านวดเข่า
ได้ละ
ตอกสามร้อยเองดอก
ตอกสามร้อย
แต่ว่าเขาการันตีกันว่าคนละสามสิบสี่สิบสอบ แต่ผมจะเอาแค่
โอ้ยลาบเนื้อบ่ทอก้อยปลาเด้อ
ยี่สิบสอบพอ
บอสผมมาหาทิป
ค่ะ
ยี่สิบสอบพอ
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าผมว่ายี่สิบเก้า
เหลือหันเอาไปขายรถ
ยี่สิบเก้า อ่าเห็นกองข้าวข้างหลังไหมครับ ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าผมว่า นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นเอ่อ การจัดเตรียมอาหารเที่ยงนะครับผม นี่แหละครับ
เอาบ่กินบัดนี้
วิถีชาวบ้าน
เออ
มากินแม่ว่ามากินข้าวนี่
แรกว่าสิบ่กินสิล้างมือกินเขาบาด
ยังถ้าเกินข้าวบาท
ครับผม
แซ่บ
แม่
เราขาวมันค่อยถึง
ฟื้ย เอื้อ
แม่มาแม่ครับมาแม่
บูหลายอย่าบูหลาย
ครับผม ก้อยปลาครับ ปิ้งปลากด
เดี๋ยวก็พูด
นี่ครับผมวิถีอีสานครับ
เอาค่อยกินเบียร์บ่
มีเสียงเข้าแท้บัดนี้
คนมันคนโคราชเด้อพอมันเด้อ
อู้มิ่งเนี่ยบัดนี้
แม่นี่บ่เคยกินก้อยดิบก็กินมัน
มันสุกหมดแล้ว มดแดงร้ายป่ะนะ
ก้อยคงก่อน
อื่นหาอยู่
ทำไมล่ะ
มึงขับเร็วแต่แบบนี้ กูเพิ่งยกไปเมื่อกี้นี่
ครับผม บีปลาคอครับผม
เนื้อมันยังถูกตีนต่ำตีนต่ำจังหวะด้วยนะ
แบบนี้อยู่ไหม
ขนมให้ได้ไปเอาไว้แม่ว่าที่พี่เขาถึงหรอว่าเมื่อนี้ คือนมมาสองกองขนม
จะไปปะ ส่อนเนี่ย
เอามาให้เรื่องขนมเลยคนละสองห่อ
กินไปแล้ว
โอ้ย น้ำเส้นขึ้นไปมันบ่กิน
กินขนมเนาะ
มันบ่กิน
กินขนมแทนเขาเนาะ
ว้าย
เอาเอาไปคุณแม่บักแตง
บ่ได้เบิ่งอยู่เลยสมเกียรติ
ครับแข็งบ่
เมื่อวานได้อันดับห้า
ก้อยปลาไม่ได้เบิ้ลเลย
สนใจอ่าร้านตัดผมครับโฆษณาไหม
อยากกินแต่นั้นเลย ใครอยากกินซื้อ
ตึงแล้ว
บ่จบหยัง เอ็ดผู้เดียวได้
ตะวัน
เสื้อบ่
แต่สอบสิบห้าอุ้ม
เพื่อเพื่อเพื่อ
ว่า
ดูครับผมปลาราดพริกครับ
เมนูใหม่
เออราดพริก
ของแท้ เอาต้นที่กินเป็นควายทองห้านี่
ของแท้
แล้วเหนื่อยไม่ได้จะกินเนาะ
ชิบหายแล้วกูยังไม่ได้กินปลาปิ้งอยู่
เนี่ยมันกินเบิดเอาหัวเอากลางไว้เขาเลี้ยมเนาะเออเรา
เราเบิดเร็ว
ครับผม
ใส่เรา
โอ้ยแซ่บครับไม่นี่กับเขาว โอ้ยทั้งเบิดครับ ก้อยกับเบิด ปิ้งปลากับเบิด
เขากินข้าวลูก
เข้าก่อนบ่
เอาเด้อ
ซ้อมกับโจโลแล้ว
เบิดเบิดทุกอย่างครับ
โจโลก็สร้าง
เบิ่งพ่อกับแม่แซ่บขนาด
มันเละมันสิบอน
ของ มันจะมาหอนมาแรงวะ
ได้
นวดเข่าซะก่อนเถอะนะ
ได้ได้คนละเป๊กเลย
หาตลอดสีได้เดี๋ยวนี้ไม่หาอย่างเงี้ยเด้
กินข้าวแซ่บ
แปดเป๊กแล้วแปดเป๊กแล้ว
เมาแล้ว
เดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย
หาหมองนอนกันนะ
นี่ครับผมก็มาถึงขั้นตอนการสีแล้วนะครับ การนวดข้าวครับ นี่ก็ข้อเก็บปลายข้าวนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับผม นี่ก็เตรียมรถ เตรียมรถมาใส่ เวลานวดข้าวเสร็จนะครับ เรามาดูกันว่า ข้าวกองนี้จะได้สักกี่กระสอบนะครับ นี่ครับผมก็ทำการนวดแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นรถนวดนะครับรถนวด เราก็จะโยนข้าวขึ้นไปด้านบนนะฮะ โยนข้าวขึ้นไปด้านบนนี่ครับกองข้าวโยนข้าวขึ้นไปด้านบน แล้วก็มันก็จะปั่นนะครับปั่นให้ ให้ต้นข้าวให้ตอเฟืองนะครับมันออกด้านด้านบนนะฮะ แล้วก็ก็จะออกมาเป็นข้าว นี่ครับผมก็เป็นการขั้นตอนการนวดข้าวนะครับ อ่าเดี๋ยวนวดเสร็จเดี๋ยวเจอกันนะครับผม เฮ็ดเวียกก่อนพี่น้อง นี่ครับผมก็ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ผลงานครับผม
สามสิบสามสอบเลยวะ
จักสอบนะ
สามสิบสาม
บาท
อีกสิบสามก็ขึ้นรถ
นี่ครับทั้งหมดอ่า สามสิบสามสอบนะครับ สอบเก้าใกล้ซีเอ็มเลย โอเคครับผมจบภารกิจครับก็ เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้ง ว้าย
ตกใจบ่
สรุปครับสามสิบสามสอบครับผม
สาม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 
โอ้ตีสามสิบห้าได้สามสิบสามแมง
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
พลาดพลาดพลาด
บักทหารไปใช้ปะหาซิมกูไปใช้ปะ
ครับสอบสุดท้ายพุ่นนะแบกขึ้นโอ้
นี่ดินี่ดินี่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 
โอ้ยังยังยัง
ยังเหลือยังเหลือยังเหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงเนี่ย
เอาไป ไอ้แถวท่านี่ป้าป้าเอาไว้ใช้นี่แถวท่านี่ไว้ใช้ก่อน
ภาษาสอบเข่าไหม
พูดแล้ว
แถวท่าเนี่ยไว้ใช้นี่
เสร็จเรียบร้อยครับผม
อ่ะชิบหายแล้วจัดไปเอา
พ่อใหญ่สิปิดให้ปิดคลิปนี่
ครับผมสำหรับวันนี้เรามาสีข้าวก็เสร็จสิ้นภารกิจ
เออ ว่าเขาว่าจะเอาเศร้าสอบมันพอได้สามสิบไหนจังไหนเอาละ มันได้ซ้ำนี่เอาซ้ำนี่ละเนาะ ยังอีกโยยังอีกโยยังได้อีกเศร้าโย
อีกหลายธงอยู่
ปีนี้เอาซ้ำนี่ละปีนี้
ครับผมก็
ปีหน้าจะเบิ่งกันสี่ร้อยสอบปีหน้าเนี่ย
นี่ ราราคามาแล้ว
เขาสิมัดเขา
น้ำมันสิท่วมแล้วนะ
เขาสิมัดเขาผู้เดียวเขาใจพวกโตมานวดเอา
โอเคครับผม
จัดไป ทั้งนั้นนะ
เขาสิกำลังตีไว้ให้
สำหรับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ
เดี๋ยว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 จะเฝ้าเพิ่นบอกว่าปีหน้าสี่ร้อยสอบ
แหละ
จำไปเด้ออัดคลิปนี้ไว้เลย
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง แปนเบิดเว้ย
ประกันได้เลยว่า
สี่ร้อยสอบ
ได้กี่แรกครับ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ลูกอีสานทีวี สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
ว่าเมาจังไหนมันก็ว่าไปนะ
นายต้นบาร์เบอร์นะครับผม
นอนเล่นเนาะ
สนใจตัดผมติดต่อได้นะครับ
ว่าลงตอนนี้มันก็ตะคริวแดกตายพอดีแหละ
โอเคครับผม บ๊ายบาย
สำคัญมันหาคนนั่น